กินยินเลย
นี่จะดังยังไม่ได้สักคน ไม่พี่ไม่ได้ทีม
แต่
แม่ น้องนะ
แอปเปิ้ลกี้อ่า นี่น้องมากินนะ นี่นะอ่า นี่น้องมากินนะ
ได้ได้โอ้น้องได้ได้โอ้ตัวตอบ
อ่ะ จ้ะ อย่าดังค่ะ นี่น้องมากินอ่า ติ๊ก
เอ้ยน้ำลายเย้ย
อ่า อะไรอ่ะพี่เต้ก็ลูกบอลเจ้าไทยรู้นะคะ ไม่ยิ้ม เต้ อ่ะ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  นี่น้องป่ากินมาเก็บทำไรเหรอเก็บอืม อืมอืม อ่าทำไรอ่ะอ่ะยืนยืนยืนให้ยืนให้ยืน
อ้ายน้ำลายย้อย
อ่ะปังอ่ะปังปังปัง จึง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 เอ้ยจึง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 เอ้ยจึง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 ไอ้ยะเก็บน้ำลายตะบายมาบับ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 เลย ไป เอายืนต้อง
ทีนี้จะได้มันแม่มันบัดจูมัน
อาเต้ ผมเคยเข้ามาดูวันนี้
โอเค
ไม่รู้เคย สวัสดีหนึ่งคนนะครับ
แม่เร็วจะได้รู้
เอ อ พี่ตัวอย่าดังลูกท้ายได้แต่อย่าดัง
<laughs> ยิ้มยิ้ม
โว้โห
เต้นจะน้ำลายรู้กันดิ
โยโย เฮ้ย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 
นะโอ้สวัสดีคนดูสองคน
เฮ้ย
ใครไหนทักทายมาหน่อย
พี่ตัวอยู่ทำไมไม่ได้
แม่ได้โอ้อยู่นี่
โอ้ย
อ่าสวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับ
ทำไมมันไม่ขึ้นผีเลยโทษอ่ะ
เคยเปิดเพลงนี้ อาเต้
พี่เดียอย่ามารับเปิดเพลงดิเอ้าเล่นไม่ได้พี่มันไม่สามารถเล่นได้ สวัสดีกับผมแจ็คบานโพอยากจะโดนอยากเดินจานแกงอยากเดิน เอาเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เพลงอะไรดีพี่ เพลงเด่นนะ
ขอให้โชคดี
เพลงเด่นด้วย
นับจากวันนี้
เพลงเด่นว่าให้มันเต้นดิ
ไม่ต้องงอแงดูแลตัวเองให้ดีฉันไม่เป็นไร
ฉันไม่เป็นไร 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 เดี๋ยว
เธออย่าไปไหน เลยที่กับปีมันหัวเราะไหม
นานสนใจโดดรับเด้อเดี๋ยวแม่เปิดเพลงก่อน ปั๊มปั๊ม มา อืมอืมอืม เอาไหนเรา ยืน โอ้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 